สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับสลักยืดห้ามิลพร้อมลูกปืนผ่านะครับ เกรดพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงนะครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เราจะ อัดสลักลงกันแล้วนะครับ เพื่อที่จะจัดส่งให้ลูกค้าวันนี้ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะอัดสลักเข้านะครับ เป็นห้ามิลนะครับ อันนี้ก็ก้านเดิมนะครับ ลูกค้าไปลองประเก็นเอา สองถึงสาม มิล เพราะว่า ลูกสูบที่ไซส์นะครับที่ใช้นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาทำนะครับ น่าจะไม่ใช่ลูกเดิมนะครับ น่าจะเป็นลูก โซนิกนะครับ เพราะว่า หัวลูกสูบมันสามารถปาดได้เยอะนะครับ ประเก็นเราจึงไม่จำเป็นต้องลองห้ามิลนะครับ ตัวนี้ที่ผมลงบอกไปว่า ห้านาทีรอรับได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาทำที่ร้านนะครับ ก็ ยืนรอได้เลย ไม่เกินสิบนาทีแน่นอนนะครับ แต่ประมาณห้านาทีนะครับ อันนี้ก็ ทำอัดให้ดูเลยนะครับ ว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ อันนี้ก็อัดดูก่อนนะครับ ว่ามันปิ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะ เมื่อแน่ใจแล้วว่าไม่ปิ้นนะครับ เราก็จะ อัดลงยาวๆเลยนะครับ อันนี้อัดอัดเข้านะครับ รวมตั้งศูนย์นะครับห้านาที สลักแน่นนะครับ แน่นมากดูความตึงได้เลยนะครับ หกร้อยปอนด์นะครับ นี่ครับ นี่ครับหกร้อยปอนด์นะครับ อ่าห้าร้อยมันเลขแดงๆนี้ อันนี้หกร้อยปอนด์นะครับ ความแน่นของสลัก นะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าให้เชื่อมข้างด้วยกันบิด ไม่ต้องกลัวบิดครับ เพราะว่า แน่นนะครับ แน่นจัดเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวบิดเลยนะครับ ต่อไปแล้วก็ ใส่ ลูกปืนผ่านะครับ ตัวนี้ก็เอาลูกปืนใส่ไปก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วก็ก้านใส่เข้าไปนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ มันจะยืดเยื้องเยอะหน่อยนะครับห้ามิลนะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็ต่อไปก็ เอาปืนใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะไปประกบกันพอดีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ คอก้านยังไม่ติดนะครับ ก็ เวลาประกอบก็ดูกระโปรงลูกด้วยแล้วกันว่า มันติด ข้อเหวี่ยงไหมนะครับ เพราะว่าห้ามิลก้านเดิม ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นก้านเวฟร้อยแบบหมกประเก็นนะครับ มันจะติดเยอะกว่านี้อีกนะครับ มันจะติดแบบ ใช้ลูกกระโปรงสั้นเลยนะครับ กระโปรงยาวๆมันจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นก้านเวฟร้อยมันจะสั้นกว่านี้ อ่านี้ก็ ดันอีกข้างหนึ่งลงไปนะครับ แล้วก็จะตั้งศูนย์นะครับ นี่ครับแน่น แน่นมากเลยครับ ตึงนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ออกมาตั้งศูนย์นะครับ ก่อนที่จะตั้งศูนย์ยังไม่ได้ตั้งศูนย์อัดเข้าไปข้อเหวี่ยงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> มันจะวิ่งแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือยังไม่ได้ตั้งศูนย์นะครับของจริงเลยเดี๋ยวตั้งศูนย์ก่อนครับ อ่านี่ครับก็วิธีตั้งศูนย์ก็ดูนะครับ อ่าฝั่งนี้สูงเคาะฝั่งนี้ลง อ่านะครับ อ่ะยังครับ อ่ะเคาะลงเสร็จก็วัดดูนะครับสองทางเลยนะครับ อ่ะ ก็เอาให้มันใกล้เคียงนะครับ อันนี้เคาะเคาะแรงไปนะครับ ด้วยความเป็นข้อเหวี่ยงเดิมด้วยนะครับนี่ครับเคาะไม่กี่ทีเองครับ นิ่งแล้วนะครับ ซ้ายขวานะครับเดี๋ยวจะเอาเข็มด้านเกตตั้งให้ดูอีกทีนึง อ่ามาแล้วครับ เอาเข็มตัวนี้ นะครับมาตั้ง ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อความชัวร์ นี่นะครับ ก็ยกออกนะครับดันเข้าอ่ะ มาดูเข็มกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับเดี๋ยวซูมเข้าไป อันนี้นะครับ ด้านขวา อันนี้เราเคาะไม่กี่ทีเองนะครับเมื่อกี้นี่ <coughs> นี่ ก็เข็มนะครับ เกือบนิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวขอเคาะอีกสองทีนะครับดูฝั่งซ้ายบ้าง ก็ถ้าเราอัดดีอัดตรงนะครับข้อเหวี่ยงก็จะตั้งง่ายถ้าเราอัดไม่ดีนะครับ อัดเป๋ นะครับมันจะตั้งยากมากเลยตั้งยังไงก็ตั้งไม่ตรงถ้าเราอัดแบบ เข้าไปปิ้นนะครับอ่ะ อันนี้ครับก็ข้างซ้าย เข็มก็ มีกระเทือนบ้างนิดหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูมุมนี้ดีกว่า นี่ครับเพราะว่า มันมีคราบน้ำมันอยู่นะครับนี่ครับคราบน้ำมันอยู่ ก็โดยรวมๆแล้วนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ครับด้านซ้าย ก็เดี๋ยวขอเคาะอีก นิดเดียวนะครับน่าจะตรงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับข้อเหวี่ยงตัวนี้ ก็เดี๋ยว ลองเคาะดูอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็ใกล้เคียงแล้ว นะครับแสงเริ่มจะ ไม่โผล่แล้วนะครับสองฝั่งเลยเห็นไหมแสงไม่โผล่แล้ว อ่ะลองตั้งศูนย์ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็ ถือว่านิ่งอะครับ เพราะว่ากระดิกไปประมาณ นิดเดียวนะครับไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลนะครับดูด้วยตาก็รู้แล้วครับว่าโอ้โหนิ่งมากเลยนะครับอันเนี้ยเข็มตัวเนี้ยแค่ผ่านก็กระดิกแล้วเห็นไหมครับแค่ โดนนิดหน่อยก็กระดิกแล้วครับอันนี้ก็มัน สีกับเหล็กนะครับแล้วก็รอยยุบมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับลูกค้าใช้มาน่าจะคาร์ดสามก้อนนะครับตรงเนี้ย ชามคาร์ดนะครับกินเป็นเส้นเลยเห็นไหมครับ เป็นร่องเลยนะครับ อันนี้เข็มวิ่งผ่านนะครับก็โอเคเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไม่กระดิกเลยนะครับซึ่งเป็นไปได้ยากเพราะว่าเข็มตัวนี้อย่างที่บอกว่าแค่นิ้วโดนเบาๆเนี่ยมันก็เลื่อนแล้วนะครับแค่เหล็กผ่านน่ะมีอะไรกระเทือนอ่ากระเทือนหน่อยเดียวอ่ะมันก็กระดิกแล้วนะครับเข็มตัวนี้ อันนี้ด้านซ้ายนะครับก็โอเคนะครับ อันนี้เกลียวก็น่าจะ ตรงนี้กับตรงนี้ไม่เกี่ยวกันครับตรงนี้น่าจะเวลาการเอาออกอะ ลูกค้าไม่มีตัวดูดนะครับน่าจะใช้ค้อนเคาะมานะครับเกลียวบี้เลยนะครับเนี่ยครับ เกลียวดุ้งนะครับเกลียวดุ้งแต่ว่าตรงนี้นะครับตรงนะครับตั้งแต่แขนเขาเหวี่ยงมาเนี่ย ดูการหมุนนะครับอ่าเนี่ยเฟืองเฟืองลูกปืนตรงหมดเลยนะครับแต่ตรงปลายเนี่ยกระดกเห็นไหมครับเพราะว่าโดนค้อนมานะครับแล้วก็หรือไม่ก็ เอาตัวดูดจนไฟดูดด้วยความแรงนะครับเคาะมามันก็เลยเบี้ยวนะครับแต่เราดูตรงเข็มเนี่ยเป็นหลักนะครับ ว่าตรงไม่ตรงนะครับนี่ครับ ก็ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับยืดห้ามิล สลักนะครับลูกปืนผ่านะครับอย่างดีอันนี้ก็เอาไปใส่ ไปปาดหัวหลบวาล์วเอาเองนะครับอันนี้ผมจัดให้แต่ข้อเหวี่ยงนะครับเขาส่งแต่ข้อเหวี่ยงมาทำนะครับลูกค้า นะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้ครับ